หลงรักประเทศไทย ท่องเที่ยววิถีใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ ค่ะ
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน
ครบทุกรส สดทุกเรื่อง เมืองท่องเที่ยว เที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ โดยความร่วมมือระหว่าง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการชูอัตลักษณ์ท้องถิ่น สร้างดุลยภาพทางเศรษฐกิจ ครบทุกรส สดทุกเรื่อง เมืองท่องเที่ยว ต้องเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ถึง ห้า
รี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ นะคะทางสวทสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะควบคุมการผลิตรายการโดยนางสาวสมจิตน้ำค้างผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะวันนี้เล็กซี่ทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะมาเจอเจอกันวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราปวงชนชาวไทยนะคะในการที่จะได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณนะคะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้มีการจัดกิจกรรมกันมากมายทีเดียวนะคะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะก็จัดกันแทบจะทุกพื้นที่เลยแต่ว่าสุพรรณบุรีของเราในส่วนของจังหวัดเองก็จัดกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็เป็นการทำบุญตักบาตรนะคะแล้วก็วางพานพุ่มค่ะส่วนในช่วงของเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็ไปกันโน่นเลยที่วัดทองประดิษฐ์นะคะกับกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของท่านสมาชิกวุฒิสภาอันทรงเกียรติของเราท่านทันตแพทย์อนุศักดิ์คงมาลัยหรือว่าคุณหมอหน่อยนะคะกิจกรรมจะเป็นอย่างไรท่านได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมที่ไหนอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะตอนนี้คุณหมออยู่ในสายด้วยแล้วจ้าสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะกลับมาในช่วงของเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ กับ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นวันสำคัญของพวกเราคนไทยอีกวันหนึ่งนะคะคุณหมอได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมอะไรบ้างไหมคะ
ก็สำหรับคนที่เกิดในยุค สองสี่เก้าเก้านะครับ
ค่ะ
ก็เป็นปีที่ มีเหรียญมีเหรียญที่ระลึกในปีนั้นเนี่ยคุณเล็กเคยเห็นไหมครับเหรียญทรงผนวด
ค่ะ อ๋อเคยเห็นแต่ว่าไม่มี
อ่าหายากมาก
ค่ะ
ราคาแพง เป็นทั้งวัตถุมงคลแล้วก็เป็นที่ระลึกที่สำคัญ
ค่ะ
ที่เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรนะครับ
ค่ะ
พระบรมราชชนกเนี่ยทรงผนวด นะฮะซึ่ง
อืมค่ะ
ในขณะนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบปัจจุบันเนี่ยท่านก็โตเป็นเด็กละนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือเป็นเป็นเด็กๆแล้วก็มี พระราชโอรสมีพระราชธิดานะครับก็เกือบครบทุกพระองค์น่าจะอาจจะยังขาดแต่ องค์องค์สุดท้ายนะครับซึ่งซึ่งก็ถือว่า
อืมค่ะ
พระองค์ท่านก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์แล้วถ้าใครไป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 ชมภาพเก่าๆเนี่ยจะเห็น เดินเสด็จพระดำเนินไปทรงรับบาตรแถวบางลำพูอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะชี้ให้เห็นถึงความสำคัญที่ในที่สุดแล้ววันที่ห้าธันวาในยุคสมัยที่ พวกเราโตกันขึ้นมาต้องหกสิบกว่าปีเนี่ย
ค่ะ
พวกเราหมายถึงคนเกิดสองสี่เก้าเก้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ครองราชย์มาก่อนหน้านั้นก็เกือบสิบปีเต็มเลยทีเดียวนะครับ
อืมอืมค่ะค่ะ
นั้นก็สิ่งที่เป็นคุณูปการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์รัชกาลที่เก้านี่นะครับ
ค่ะ
ก็คงมากมายมหาศาลเมื่อเทียบกับ สมเด็จพระปิยมหาราชก็จะคล้ายคลึงกัน
ค่ะ ค่ะ
ครองราชย์นาน มีภารกิจเยอะแล้วก็อยู่ในภาวะที่บ้านเมืองมีวิกฤตไม่ใช่น้อย
ค่ะ
ยิ่งในรัชกาลที่ห้าเนี่ย แรงคุกคามจากลัทธิล่าอาณานิคมของคนที่เขาคิดว่าเขาฉลาดกว่าคนอื่นทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ
ก็คือฝรั่งจมูกโด่งผิวขาว <laughs> ตาน้ำข้าวทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
เขาก็คิดอยู่แต่ว่าคนทางฝั่งนี้เนี่ยทางฝั่งตะวันออกเนี่ยเจริญสู้เขาไม่ได้
อืม
เอาแค่เรื่องปืนไฟอย่างเดียวเนี่ยเขาก็สามารถคุกคามแล้วก็ เอ่อ เอาเมืองกันได้อย่างเต็มที่เลยตรงนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นคุณูปการในช่วงรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นการขมวด
อืม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในปลายกรุงศรีอยุธยารัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามและที่สี่
ค่ะ
ซึ่งในหลวงแต่ละรัชกาลเนี่ยก็ล้วนแต่จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับการที่จะมีฝรั่งเข้ามา
ค่ะ
คุกคามในขณะที่ในหลวงรัชกาลที่สามนะครับ
ค่ะ
มีการค้าขาย กับจีนแล้วก็ยังใช้กลไกในเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือสนับสนุนซึ่งกันและกัน
อืม
ซึ่งมีมาตั้งแต่ในยุคกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือมีมาตั้งแต่ก่อนอยุธยาตั้งแต่สุพรรณภูมิ
อืม
ใช่ไหมฮะสุพรรณภูมิพอมาเป็นอยุธยาเนี่ยสมเด็จพระนครินทร์ท่านก็นะฮะรัชกาลที่สามในในกรุงศรีอยุธยาเหมือนกันตอนต้นนะครับท่านก็พระองค์ท่านก็เชื้อสายสุพรรณภูมิใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นก็คือครองราชย์อยู่ที่กรุงศรีอยุธยาแหละเนี่ยก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวพันกันแล้วเรื่องราวเกี่ยวพันกันระหว่างตะวันตก กับมหาอำนาจในตะวันออกซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราคงหนีไม่พ้น ก็คือประเทศที่ยิ่งใหญ่แล้วก็กลับมามีพลังพลังอำนาจสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนได้ในช่วงสามสิบปีอันนี้เห็นได้ชัด
ค่ะ อืม
ว่ายี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีที่แล้ว คนเหล่านั้นมาดูงาน ในโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งนั้นเลย แล้วก็เอากลับไปเรื่องของการพัฒนาชนบทเรื่องโน้นนี้นั้นนะครับโดยกลไกของการพัฒนาแบบพุ่งเป้าแล้วก็แก้ปัญหาเป็นจุดๆแต่ว่าด้วยระบบและวิธีการของประเทศไทย ที่มันพันพัวกันระหว่างระบบการเมือง กับในแง่ของในเรื่องของการทำงานของพี่น้องข้าราชการที่อยู่ภายใต้ระบบการเมืองที่ผันผวนเนี่ยก็ทำให้การพัฒนาชุมชนในชนบทของเราก็อาจจะช้าลงไป
อืม
หรืออาจจะชะลอตัวอย่างที่เห็นปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่แม้ว่าจะมีโอกาสดีๆก็คงจะต้องเร่งแก้ไขกันในช่วงต่อไปเพราะว่า ระบบการปฏิรูปในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเราก็ก็ก็ยังต้องทำกันอย่างเข้มข้นต่อไปต้องเหน็ดเหนื่อยกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
งั้นในวันที่ห้าธันวาก็ เท่าที่ทราบจากจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะมีพิธีเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
ก็คือทำบุญตักบาตร
ค่ะ
ที่หอประชุมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มีพิธีวางพานพุ่มนะครับแสดงความรำลึกถึงพระองค์ท่านซึ่งมีคุณูปการต่อประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ พี่น้องเอ่อที่ฟังรายการท่านก็จะเห็นว่าเอ๊ะเราจะมีเอ่อเกี่ยวกับพิธีการเหล่านี้อยู่บ่อยพอสมควรก็เนี่ยครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องเพราะว่าจะมีทั้งเป็นวันหยุดราชการด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องมีการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ซึ่งหลายๆส่วนก็ได้ทำกัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคี ของคนในแต่ละชุมชนหรือแม้แต่ในกรุงเทพในชุมชนต่างๆคุณคุณเล็กเองได้ไปจะไปร่วมกิจกรรมที่ไหนบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็เอ่อตอนนี้มีน้องๆผลัดเปลี่ยนกันไปค่ะคุณหมอก็มีหน้าที่เขียนข่าวส่งให้น้องๆน้องๆก็จะไปตักบาตรตั้งแต่เช้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็วางพานพุ่มนะช่วง
ครับ
ช่วงสิบโมงครึ่งก็ไปกันโน่นเลยที่วัดทองประดิษฐ์นะคะกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาส่วนในวันพรุ่งนี้
วัดทองประดิษฐ์อำเภอสองพี่น้อง
ค่ะ ค่ะค่ะสองพี่น้องแล้วก็
อ่าครับ
ค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะก็จะที่วัดชัยนาวาสนะคะเป็นการสวดเจริญพระพุทธมนต์ในช่วงของประมาณ สี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งอย่างเงี้ยสี่โมงเย็น
คำว่าวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่
ที่หกค่ะ วันที่หก
ครับก็คือวันพุธนะครับอืมอืม
ค่ะ ค่ะวันพุธค่ะวันพุธก็จะไปจัดกิจกรรม
สำหรับวันที่เราเอ่อพูดคุยกันเพื่อเตรียมอัดเทปตรงนี้ก็อยู่ที่วันจันทร์นะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนงานงานนี้ก็คือวันอังคารที่ห้าธันวาซึ่ง
อ่าค่ะ
บรรยากาศทั่วไปก็อาจจะเห็นว่าส่วนราชการก็จะหยุดกันแต่ว่ามันก็จะมีกิจกรรมชุมชนมีอะไรต่ออะไรที่แต่ละอำเภอก็คงจะ
ค่ะ อืม
มีกิจกรรมทั่วไปคุณคุณเล็กพอทราบไหมครับอำเภออื่นๆมีที่ไหนอีกบ้างหรือเปล่า
ค่ะ ทุกอำเภอก็จะจัดเหมือนกันหมดเลยค่ะคุณคุณหมอแล้วก็ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกที่ก็จัดเหมือนกัน
ครับ ครับ
เอ่อก็จะมีพิธีเหมือนกันตักบาตรแล้วก็มี พิธีวางพานพุ่มแล้วก็กล่าวถวายราชสดุดีเหมือนกันทุกที่เลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมคุณเล็กรู้ มองออกไหมครับว่า ลักษณะแบบนี้ทำให้วันในลักษณะแบบนี้เนี่ย จะมีเจตจำนงมีเป้าหมายของผู้คนส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ของประเทศ
ค่ะ
ไปยังจุดเดียวกัน
อืม ค่ะ
จุดเดียวกันนั่นก็คือจุดที่เป็นสถาบันประมุขของประเทศ
ค่ะ
ในขณะที่ประเทศข้างเคียงของเราเนี่ยซึ่งสถาบันประมุขในลักษณะที่เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ถูกทำลายนะครับทางตะวันตกเราเนาะ
อืม ค่ะ
ไปประมาณสักร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะว่าจนมากระทั่งถึงวันนี้เนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะมีใครขึ้นมาเป็นผู้ปกครองจะมาสายประชาธิปไตยเลือกตั้งจะมาสายเผด็จการมีรัฐประหารกันมาหรืออะไร ก็ยังไม่สามารถจะทำให้ กลุ่มชาติพันธุ์หรือชนเผ่าต่างๆตั้ง ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ
ค่ะ
สามารถร่วมมือกันได้
อืม
จริงๆเนี่ยจะต้องมีในลักษณะแบบนี้เพื่อทำให้เป็น จุดกลางในการที่จะทำให้ทุกคนมีความร่วมมือและเนี่ยคือสิ่งที่เราคนไทยนะครับแล้วก็ดีใจครับเราคนไทยจะต้องเอ่อช่วยกันเอ่อทำรงรักษาช่วยกันดูแลช่วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างความเข้าอกเข้าใจแล้วก็อย่าพยายามไปเอาประเด็นการเมืองอะไรไปพัวพัน
อืมค่ะ
เพราะว่าในแง่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ใช้คำว่าบอกว่าอยู่เหนือการเมืองก็ถูกเพราะว่า
อืม
มันก็เหมือนพ่อแม่ในครอบครัวหรือปู่ย่าตายายในครอบครัวที่พอเห็นมีลูกหลานทะเลาะกันก็จะเอาผลประโยชน์คนนั้นจะเอาคนนี้จะเอาแล้วก็ทำให้คนนั้นมองว่าคนนี้ได้มากกว่าอะไรต่ออะไรก็
อืม อืม
เรียกว่าแต่ละคนเขาก็จะมีลักษณะนิสัยคนละแบบไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้เห็นตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมี ใช้คำว่ามีบุคคลที่เป็นสถาบันประมุขของประเทศแล้วสามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้แต่ว่าพอเราไปเปรียบเทียบแบบทางตะวันตกเนี่ยเขามีมีอีกแบบสองแบบ
อืม
แบบที่เป็นมีสถาบันกษัตริย์ก็มีแบบที่ไม่เป็นสถาบันกษัตริย์ก็มี
ค่ะ
อันนี้ก็จะสามารถเปรียบเทียบกันได้ทั้งหมดเลยเพราะว่า ประชาธิปไตยจ๋าเนี่ยเราเห็นมาทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
จ๋าจ๋าคำว่าจ๋าก็คือเป็นเสรีนิยมสุดขั้วที่กลายเป็นอัตตาธิปไตยหรือไม่ก็เป็นคณาธิปไตย
อืม
แต่ในขณะที่ สถาบัน ประมุขของประเทศเนี่ยจะต้องสามารถที่จะช่วยกันทำให้องค์สมัครสมานสามัคคีกันได้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งหมายความว่า ยังก็ยังจะต้องแก้ปัญหายังจะต้องออกแรงยังจะต้องช่วยกันช่วยกันทำนุบำรุง
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ดีใจที่ที่ผมพูดไปก็คือว่ากระทรวงมหาดไทยก็ดีนะครับกระทรวงศึกษาธิการก็ดีก็ตื่นตัวในเรื่องนี้ละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังจำเป็นจะต้องไปเอาประวัติศาสตร์ไปนำเอาเรื่องราวต่างๆนะครับที่
อืม
ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ดีหรือในหลวงรัชกาลที่สิบที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปกับพระราชบิดาในพื้นที่ต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
ในสมัยก่อนเนี่ยผมยังเข้าใจเลยว่าเออพระองค์ท่านก็เสด็จไปแต่ละที่เนี่ยไม่ได้มากนะเออก็จริงนะ
ค่ะ อืม
น้อยมากเลยเพราะว่าบางที่แทบจะไปครั้งเดียวแต่โอ้ก็เป็นครั้งเดียวที่มีความหมายมากๆงั้นสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผม
ค่ะ ค่ะ อืม
เดินทางลงไปในพื้นที่ เอ่อเรียกว่ากลุ่ม ชาวดอยนะครับที่นั่นเขาจะเรียกว่าสหวิทยาเขตชาวดอย
อืมอืม อ๋อ
ก็นับตั้งแต่เชิงดอยก็คือที่โรงเรียนพุน้ำร้อนขึ้นไปนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็จะเป็นอำเภอด่านช้างนะครับ
ค่ะ
ก็ หนึ่งก็ตั้งแต่พุน้ำร้อนองค์พระหนองผือดงสเหลาไผ่สีทองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
วังโหราคอกช้างทุ่งมะกอกนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อ ละวะวังควายวังยาว
อืม
นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งห้วยหินดำบ้านกล้วยและเปิดขี้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ล้วนแล้วแต่เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตอำเภอด่านช้างทั้งหมด เราก็จะได้เห็นว่าเขาก็มีความสนใจในเรื่องของ
อืม
เอ่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งเป็นปีสำคัญ
อ
ในการเป็นืปีที่เปิด
ม
โรงเรียนบรรหารใช่ไหมครับที่นั่น
ใช่ค่ะค่ะ
ด่านช้าง
ค่ะ
แล้วก็ พระองค์เสด็จมาเปิดเขื่อนกระเสียว
ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งถือเป็นเป็นเป็นภาพแห่งความทรงจำของพี่น้องชาวอำเภอด่านช้างเป็นอย่างดี
ค่ะ
มีมีหลายโรงอาจจะยังหาภาพเหล่านี้ไม่ได้เดี๋ยวกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยครับก็จะช่วยกันจัดทำไปแล้วก็ไปติดให้ที่โรงเรียนแล้วก็ให้เด็กๆเขามีความซาบซึ้งเพราะว่าเด็กๆเขาก็คงต้องมีโอกาสไปทัศนศึกษา
อืม อืม ค่ะ
ไปดูว่าทำไมต้องเป็นเขื่อนกระเสียวเขื่อนกระเสียวมีประโยชน์ยังไงในด้านของสภาพแวดล้อมพอขึ้นไปตรงนั้นก็เป็นพระพราที่เคยเป็นพระพราที่ประทับซึ่ง
อา ค่ะ
ภาพเก่าๆแล้วพวกผมก็ยังเคยไปตอนที่เป็นพระพราที่ทำด้วยไม้ไผ่แล้วตอนหลังก็สโมสรไลออน
อืม
ด่านช้างร่วมกับข้าราชการด้วยอะไรด้วยก็ไปช่วยกันก่อสร้างขึ้นมานะครับกลายเป็นพระพรา
ค่ะ อื ม
ที่เป็นถาวรในในในปัจจุบันก็มีผู้คนไปเที่ยวเยอะขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บรรยากาศดีมาก สมัยก่อนที่จะมีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตรงนั้นเนี่ยถือเป็นเขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
สี่กิโลฮะคุณเล็ก
อืม
ไม่ใช่น้อยๆนะ
ค่ะ
จะเดินไปจะวิ่งไปจะอะไรลำลังสี่กิโลเราจะบอกว่าถ้าคนเดินเนี่ยถ้าเดินสี่กิโลเนี่ยก็คือหนึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะ
เดิน
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ สิบห้านาทีเนี่ยก็ได้แค่กิโลเดียวอะไรทำนอง
อืมค่ะ
นั้นตรงนี้ก็ถือเป็นเป็นสิ่งที่ พัวพันผูกพันนะฮะ
อืม
จะไปถึงส่วนที่เป็นหาดทรายท้ายเขื่อนตอนเหนือนี่ที่ตำบลห้วยขมิ้นก็ดีหรือทางด้านเอ่อที่เป็นถ้ำนะฮะอยู่ตรงบริเวณ ทางด้านตะวันออกหรืออะไรตอนนี้
อืม
อำเภอด่านช้างนี่ผู้คน หลั่งไหลไปท่องเที่ยวเยอะขึ้นมาก
ค่ะ ค่ะ
คึกคัก
อืม
แล้วก็กลายเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดสุพรรณบุรีในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์การท่องเที่ยวในโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วังโหรานะครับผมจะพูดถึงบ่อยๆนะก็ก็ก็ถือว่ามีผู้คนไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำกิจกรรมทางด้านธุรกิจการท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์เนี่ยเยอะขึ้นแล้วก็ลูกค้าเข้าไปเยอะขึ้นตั้งแคมป์ไปนอน
อืมอืม ค่ะ
สูดอากาศดีๆเหมือนกับทางเหนือนะฮะ
อืม
ยิ่งถ้าเกิดได้มีโอกาสขึ้นไปนะจากถนนสีดำที่ตรงบริเวณบ้านกล้วยนะครับซึ่งก็อยู่สุดละ
ค่ะ
บ้านกล้วยนี่สุพรรณบุรีบ้านกล้วยนี่ก็ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบกิโลแล้วนะคุณเล็ก
อืม
จากนั้นเนี่ยขึ้นไปทางลูกรังนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นเขาด้วย
อ๋อค่ะ
สิบสองกิโล
โอ้โฮ
ตั้งใจไปก็จะต้องเตรียมพวกโฟร์วิวพวกอะไรดีๆ
ค่ะ อาค่ะ
เพราะหน้าหน้าฝนนี่แย่เลยแต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ยก็เท่าที่ทราบก็จะมีการปรับปรุงขอบเขตถนนบ้างอะไรบ้างเราก็ยังลุ้นกันอยู่ว่าถ้าพี่น้องข้างบนนั้นเนี่ยเขาอยากได้ถนนเนี่ยก็คงพยายามที่จะต้องหาทางให้จังหวัดหรือว่าให้
ค่ะ อืม
ส่วนราชการพยายามที่จะช่วยกันผลักดันนะครับสิบสองกิโลเนี่ย
อืม
ก็ มันก็จะต้องใช้คำว่ามีข้อดีข้อด้อยนะครับในประเด็นนั้นแต่ว่าวิถีชีวิตอะไรก็ดีเนี่ยของพี่น้องข้างบนนั้นซึ่งเป็น
ค่ะ
ชาวกะเหรี่ยงตะเพินขี้นะครับมีเขียนอยู่ในนิราศสุพรรณที่เขียนคำว่าตะพังคลีโดยสุนทรภู่ด้วยนะตะพังคลี
อ๋อ ค่ะ
นะครับมีการกล่าวถึงพี่น้องกะเหรี่ยง
อ๋อค่ะ
และที่สำคัญบนนั้นก็มีถ้ำตะเพินเงินตะเพินทอง
อืม
มีน้ำตกตะเพินขี้นะครับ
ค่ะ
มียอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือยอดเขาเทวดา
เทวดาค่ะ
ครับ
อืม
คุณเล็กเคยไปไหม
เคยค่ะเคย
ขึ้นไปดูทะเลหมอกวันนั้นโอ้โหสวยงามมากนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
เท่าที่ทราบมาบอกว่าเพิ่งเพิ่งจะเป็นทางเดินที่ที่ทำแล้วก็ปรับปรุงแล้วทำให้เดินง่ายขึ้นเพราะตอนไปครั้งก่อนเนี่ยบอกว่าแค่
อืม ค่ะ
ตอนเข่าดีๆเนี่ยก็ยังต้องโหนตัวเอง
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้นี่ยังไม่รู้เลยเข่าก็ไม่ดีแล้วจะไหวไหมอีกจุดหนึ่งครับที่เดินไม่ต้องแบกตัวเองมากนักก็จะเดินเอ่อเลยออกไปนิดนึงจุดเดียวเที่ยวสามจังหวัด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเป็นจุดที่อยู่ตรงเลยหมู่บ้านตะเพินขี้ออกไปนะครับทางตะวันออกหรือทางเหนือนิดนึงแล้วก็ทางด้านซ้าย
อืม
บนก็จะเป็นจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
ซ้ายล่างก็จะเป็นเขตจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นยอดเนินเขาเตี้ยๆที่เรียกว่าจุดเดียวเที่ยวสามจังหวัดสามารถไปมาร์กตัวเองได้
ค่ะ อืม อ๋อค่ะค่ะก็
ครับ เหลือเวลาอีกเยอะไหมครับคุณเล็ก
ค่ะเหลือเวลาประมาณสี่นาทีค่ะคุณหมอคะ
ครับก็จะเล่าให้ฟังว่า เพิ่งเพิ่งจะทราบว่าจากจุดนั้นเนี่ย ถ้าเราจากบ้านกล้วยก็ดีจากสะเพินที่ข้างบนซึ่งห่างขึ้นไปโดยทางเอ่อรถ ต้องต้องต้องลุยทางลูกรังขึ้นไปสิบสองกิโลเนี่ยนะครับพอลงมาแล้วนี่จากบ้านกล้วยแทนที่ถ้าจะกลับลงมาทางองค์พระหรือว่าผ่านทาง
อืม ค่ะ
หนองผือ
อืม
ไผ่สีทองวังยาวอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อท่านนายกที่ตำบลวังยาวกลับแนะนำบอกให้ข้ามเขาไปลงที่ เอ่อ จังหวัดอุทัยธานี ที่อำเภอบ้านไร่
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปวกกลับลงมาทางด้านบ้านไร่ผ่านโรงงานน้ำตาลแล้วก็เข้าถึง ตัวอำเภอด่านช้างบอกว่าจะใกล้กว่าเป็นสิบกิโลเหมือนกันอ๋อผมก็เพิ่งมีความรู้ตรงนี้นะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เราดูแล้วโอ้ตอนนี้ถนนที่เอ่อ เป็นวงวงวงเรียกว่าวงรอบของตั้งแต่อำเภอด่านช้างเนี่ยจะออกซ้ายนะฮะไป
ค่ะ
ผ่านพุน้ำร้อนไปจนกระทั่งถึงแยกเอ่อปลักประดู่เนี่ยจนกระทั่งแล้วก็ขึ้นไปนะครับผ่านเอ่อหนองผ่านหนองผือผ่านไผ่สีทองนะผ่านดงสลาไผ่สีทองก็จะผ่านเอ่อห้วยองคตซึ่งตรงนั้นจะเข้าเขตเมืองกาญนิดหนึ่งนะฮะจะไต่เมืองกาญขึ้นไปแล้วพอวกกลับเข้ามาก็ตรงบริเวณทุ่งมะกอกแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นขึ้นทางเขาไปอีกหน่อยถึงก่อนถึงวังยาวก็จะมีภูเขาที่มองไปแล้วจะเห็นรูปร่างที่เขาเรียกว่าเขาหัวกระโหลก
อืมค่ะค่ะ อ
อ่า
ื ม
ใครไปจะต้องไปนั่งจ้องดูว่าที่ทำไมมองแล้วเหมือนเป็นหัวกะโหลกจริงไม่ได้บอกให้กลัว
ค่ะ ค่ะ เหมือนจริง <chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วตรงนั้นก็เลยวังยาวขึ้นไปห้วยหินดำแล้วก็บ้านกล้วยนี่แหละครับที่จะวกข้ามไปแล้วก็ไปลงที่
ค่ะ อืม
พุบอนนะฮะ
อืม
พุบอนแล้วก็เลี้ยวขวานะครับไปลงไปออกที่
ค่ะ
เอ่อจังอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
อืม
นะครับ วงรอบของการท่องเที่ยววงนี้เนี่ยโอ้โหยังมีอนาคตอีกไกลมากแต่ก็เป็นการ slow life นะครับเป็นวิถีชีวิตใครจะไป
ค่ะ
แบบเร็วพวกพลาดพวกพลาดอะไรคงไม่ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเท่าที่ทราบก็พี่น้องที่นั่นที่เป็นผู้ประกอบการก็กำลังรวมตัวกันจะทำเกี่ยวกับเรื่องของชมรมผู้ประกอบการที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยยังมีกิจกรรมอีกเยอะครับที่ยังจะคุยให้ได้ฟังได้อีกเยอะๆแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบว่าท่านที่ยังไม่ได้ไปก็ลองมีโอกาสไปบ้างไปเช้ากลับเย็นก็ทันแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยแล้วก็เสียเวลาถ้ามีโอกาสก็ไปพักค้างคืน
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จะกลับมาพักค้างคืนที่อำเภอด่านช้างก็ได้แต่ว่าอาจจะทำให้ก็ต้องวิ่งวนกลับไปแต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวรอบๆมีเยอะมากสองวันหนึ่งคืน
อืม อืม อืม
อาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำไปเพราะว่า
อืม
ไปในบรรยากาศแบบนั้นควรจะได้นั่งหายใจยาวๆแบบ
อืม
สบายๆด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งเสริมและกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ยังไงวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณคุณหมออย่างสูงเลยนะคะ
ยินดีครับคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยนะคะ ที่มาช่วยเติมเต็มในเรื่องราวต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นประเด็นหลักที่อยู่ในความสนใจมากมายทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ วันนี้เจ้าของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ